สวัสดีครับ สวัสดีครับอยู่ผมช่องยุ้ยครับไทซิ่งนะครับ มาดูครับความเก่านะครับ รุ่นไหนไม่รู้นะครับ เกี่ยวอยู่ข้างถนนนะครับ ผ่านมาเจอพอดีนะครับ นะครับ ก็ นะครับ เข้าใจว่าน่าจะเพิ่งซื้อมาปีนี้นะครับ ดูครับความสดความเก่าครับ เก่าแต่เก่าประสบการณ์นะครับสำหรับใครที่เข้ามารับชมแล้วก็อย่าลืมนะครับ ฝากติดตามฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ทางช่องยุ้ยครับไทซิ่งนะครับมาดูนะครับว่าจะขึ้นได้ไหมนะครับ เมื่อกี้ขึ้นลองขึ้นแล้วนะครับ ขึ้นไม่ได้นะครับ เรามาดูกันอีกรอบนะครับ ว่าจะขึ้นได้ไหมนะครับปล่อยข้าวออกแล้วนะครับ ข้าวก็ไม่เยอะนะครับ ข้าวยังเขียวๆอยู่เลยนะครับ แต่ไม่รู้ว่าเจ้าของนารีบเกี่ยวไปไหนนะครับนี่ครับ ก็ของเขาครับ เรา มีหน้าที่แค่รีวิวให้ดูนะครับ ดูกันนะครับว่าจะขึ้นได้ไหมนะ ไปแล้วครับ ทีนี้ก็เป็นรถ เพิ่งซื้อมาใหม่ปีนี้นะครับ เข้าใจว่าน่ารถแถวบ้านนะครับ แต่ก่อนจะมีปลดหนี้นะครับ แต่ก่อนจะมีปลดหนี้นะครับ เดี๋ยว หาทางขึ้นด้วยกันนะครับ มาลุ้นไปด้วยกันนะครับ ว่าจะขึ้นได้ไหมนะครับ
ยังมันไหลไปต้นเขา
นี่ครับ ได้ยอกนี่เอียบเอียบมันนี่ใช่ไหม มาลุ้นด้วยกันครับ บ่ไหลดอก นี่ครับ ครับรุ่นไหนไม่รู้นะครับ ประสบการณ์น่าจะ เก๋าพอสมควรครับนี่ครับ คนขับก็ ตัวนี้ก็เป็นเขา แต่ก่อนจะมี ปลดหนี้นะครับ มาลุ้นด้วยกันนะ ว่าจะขึ้นได้ไหมนะครับ ได้แล้วครับ ได้แล้วครับแก้วครับ ได้แล้วครับ เก่าแต่เก่าประสบการณ์ครับนี่นะครับ
โซ่ใหม่ใบใหม่
อ่าโซ่ใบไม่ใบครับ
โซ่ใหม่ใบใหม่ข้างหนึ่งสีเขียวข้างหนึ่งสีเหลืองครับ
ปั๊มแปดน่าจะเป็นเบอร์ยี่สิบเอ็ดนะครับไดกินยี่สิบเอ็ดนะครับ นะครับเครื่องตัวไหนไม่รู้นะครับเครื่อง นี่ครับเครื่อง ตัวเดินนี่ยังวะ
ไม่ดับ โม่
โอ้เงินให้ดาร์
ตามลาย สิบสิบ
ตัวเดินตัวเดินของหยังครับนี่
เดินแปดมิซู
แบบมีสู้เอามาลายไปไหนคันเนี่ย
สี่แสน
เอาโอ้เอามาสองคันหรือสี่แสนเนี่ยคือมาเคนเอาอีกคันหนึ่งมาเกี่ยว
คันหนึ่งจอดอยู่เงี้ย
คันนั้นมาลองแล้วผ่านแล้ว
ยังว่าผ่านกันน่ะ
เอามาพร้อมกันนี่ดิ จับคู่มาเลยดิ
จับจูมาเลย
อืม
เท่ดีวะน้อยๆดีวะ
ยางจับ
อันนั้นสองร้อยอันนี้มันฮะ
ไปเกี่ยวเขาไม่ยินเหลือบต่อเด้อ
เราต้องพับอุ้มเลยปะ
เนี่ยนะ
เราต้องพับอุ้มเลยปะ
ต้องขึ้นทะเลป่ะ
ได้ยินหรอวะไปไปช่วยนี่ไหม
อืม
โอ้ยซอยนี่บ่มีสายไฟ
เออไป
ไปนี่น้ำคลองร้อยนี่แล้ววะ นี่นะครับ
ใบไม้ ไม่ไม่
จะมาสองจะมาสองคันเท่าไหร่ สองคันที่สี่เดือน <laughs> สองคันหลานหนึ่ง สองคันหลังไม่มันวะนี่ เขาไม่ว่าได้นี่ครับ เก่าแต่เก่าประสบการณ์ครับเจ้าของรถประสบการณ์เยอะครับ เอาแบบไหนมาก็เกี่ยวได้ครับ นี่พาทีมงานมาดูครับทีมงานมาดูทีมงานเสียโดงครับ ทีมงานสุปกรณ์การช่างครับแต่ขับไทยสิงห์นะครับ <laughs> เสื้อเสื้อสุปกรณ์ครับแต่ขับไทยสิงห์ครับไปแล้วครับ
เสื้อมีเกือบทุกค่ายครับ
เสื้อมีเกือบทุกค่ายครับ
เจ๊ครับ
พามาดูนะครับ นี่ครับใบแท็ก ใหม่นะครับ จะจับ คู่มาเลยนะครับ ตัวเดินเป็นแปดมิซูนะครับแค่บอกนี่ ครับช่วงล่าง ตัวเดินเป็นแปดมิซูนะครับนี่ครับ ก็จะประมาณนี้นะครับนี่ครับ ช่วงล่างเล็กนะครับเหมาะสำหรับ นาโคกนะครับประมาณนี้นาโคกได้ เพราะว่าเป็นรถเตี้ยนะครับ นะครับ เครื่องนะครับ น่าจะเป็นปั๊มยี่สิบเอ็ดนะครับ ปั๊มยี่สิบเอ็ด ท่อ เทอร์โบอยู่ในนะครับเครื่องของอะไรไม่รู้นะครับ
ปั๊มบอสครับ
ปั๊มบอสครับรู้แต่ว่าปั๊มบอสครับ เฮ้ยเครื่องยังวะ
เครื่องเบนซ์ครับเบนซ์
เครื่องเบนซ์ครับ
เครื่องเบนซ์เบนซ์ดีลีนะเบนซ์ดีลีเนี่ย
<laughs> เครื่องเบนซ์ นี่ครับเครื่องเบนซ์ครับ ใครจะว่าผมล้อเล่นครับเครื่องเบนซ์ครับ
นี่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 
สุดจัดประหลัดบอกครับ
เบนซ์นี่ เบนซ์นี่
นี่ครับเบนซ์ครับ สุดจัดครับประหลัดบอกครับอุ้มน่าจะตันห้านะครับนี่
โอ้
เข้าใจเข้าๆบิ๊กแค่ยังบิ๊ก พอมึงอยากรถมาเมื่อไหร่
เฮ้ยเฮ้ย
มันผุดไปจอดใส่ ฮะ จอดเงี้ยอ๋อจอดที่ไม่ใช่ร้องรถผู้ใดรถถ้าพี่น้อมติ ใครครับ ไหวพอมึงขึ้นมาจะออกรถออกมือไหน ไหวจะให้คอยว่าบุ้งไปจองเขาเลยติ ฮะ จองเขาอย่างวรพจน์ เว้ยยังคักว่ะให้ขับมาแม่เด้อ อ่า
เครื่องเบนซ์ดีลีเห็นหน้าเพจแล้ว
นี่ครับ
ร้อยห้าสิบแรง
เครื่องเบนซ์
เบนซ์ครับนี่ได้ลีเบนซ์
เบนซ์ครับร้อยห้าสิบแรงนะครับ
เกิดมากกำลังจะเห็นนี่
นี่ครับดูจากสภาพนะครับเกิดมาเพิ่งเคยเจอนะครับนี่ดูจากสภาพครับ
เครื่องเบนซ์
เก่าครับเก่าแต่เก่าประสบการณ์นะครับกลไกก็จะประมาณนี้ครับปั๊มโหนครับ โหนครับโหน โหนครับโหน นี่นะครับกลไกโอ้ ดูครับนี่ครับ ถ้าเจ้าของนาดูก็จะประมาณนี้นะครับ รูครับรูรูระบายข้าวนะครับ
ระบายน้ำช่วงนี้น้ำไหลช่วงนี้น้ำไหล
ดูรู ช่วงนี้น้ำมันเยอะนะครับนี่มีรูระบายด้วยนะครับ แต่ว่าห้อยห้อยคือยังมันปัดดิ
มันปัด
ไม่หรอกห้อยคือยังมันปัดไง
มันปัดเตามันปัด
บอกเข่าออก ห้อยสวดจีเกียว
อันนกของมึงคือกันกูกูลืมเอา ซิลิโคนอุดไทยได้ไปอุดเด้อ
แบบเดียวกัน หูแบบเดียวกันเลย
ตันแล้วซิลิโคนรวมจริงได้อันดะ
อืม
นี่ตัวนะ
เอออยู่ตัวนะ
กูไป อันที่
อืม
ของของของเขาเหียดเอายังไม่ทันได้อุดคือกัน
นี่ครับ ดูครับแผงออยครับ
เครื่องเบน
นี่ครับ
เครื่องเบนดีๆหนุกเครื่องรถเบนเบนจริงๆ
ถ้าใครขับเก่าๆนะครับก็ไม่ต้องกลัวครับระบบการกลกลไกการซ่อมนะครับนี่ครับเจ้าของเขายังไม่กลัวเลยครับเขาจับมา
เก่านี่
เขาจับมาสองคันสี่แสนนะครับนี่เขายังเกี่ยวได้ครับ
เครื่องเบนมันเป็นไอ้ ใจหาอยู่นี่เลย
สภาพนี้เกี่ยวไปแล้วประมาณร้อยไร่นะครับนี่ลงเกี่ยวข้าวก็ขอข้าวก็ขอสิบห้าครับเกี่ยวไปแล้วร้อย
เลยกว่ากว่า
ร้อยกว่าไร่นะครับในสภาพนี้นะครับ ปีนี้ก็น่าจะได้ประมาณสามสิบไร่แล้วครับยังไม่ค่ำเลยครับ เพิ่งจะประมาณบ่าย
บ่ายสองกว่า
บ่ายสองกว่า ได้นี่ครับสภาพนี้นะครับ
นก เครื่องเบนจริงๆแต่มึงบุเสือ
นี่ครับ
รถเบนเครื่องเบนดิ
ได้ไปแล้วสามสิบไร่ครับนี่ครับพาทีมงานมาดูทีมงานยังไม่เชื่อเลยนะครับ
ตกใจเลยผมอ่ะผมเพิ่งเคยเห็นเครื่องรถเบนซ์ครับ
อืม นี่ครับเทเลอร์ครับเจ้าของครับ
เบนซ์จริงๆ มาแล้วครับ
รถรถไหลรถไหลรถท่านผู้ชมไหลก็รถเที่ยว
ไม่ให้กำลังใจ
นี่ครับ มาแล้วครับ เขาบอกว่าได้แล้วสามสิบไร่นะครับทีมงานไม่เชื่อเลยนะครับ นะครับกลไกก็จะประมาณนี้นะครับ
เครื่องบินดีๆเนาะ
แปดมิตซู ขึ้นนี่เลยนี่ตามทางไปเลย
เดินแปดมิซู
นะครับแปดมิตซูครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับก็ พามาติดตามรับชมนะครับ
โอ้ตัดโตเลยวะ
นี่นะครับหม้อแบตก็จะประมาณนี้นะครับนี่ครับ
เลิกว่ะ
ทางร่มมือใส่
นี่ไปเอารถมาบ่
เอาไม้ครับอยู่นี่สามคัน
โอ้ยมาอะไรวะ
จอดอยู่ที่พญสานี่
จริงเนี่ยนกวีได้เองนี่
นี่พาทีมงานมาเบิ้งผมบ่ได้ครับปีนี้ ปีนี้บ่ครับ พาทีมงานมาเบิ้งกันสิดอก
เดี๋ยวอะไรเล่นน้ำกันแถวนี้ละ
<laughs>
นี่ไง กำลังเคยเห็นเครื่องรถเบนซ์เกิดมาทะเลในชีวิต
ร้อยห้าสิบแรง
ร้อยห้าสิบแรง
ปั๊มยี่สิบเอ็ดบ่
ทำชีวิต
ผมเห็นตาเพจเบนซ์ไหมผมตกใจเลยเอาเบนซ์ลีลีตัวนี้
กำลังเคยเห็น ซ้ำหนีมันแลนได้ไหม
ฮะ
ซ้ำหนีมันแลนดี
ซ้ำนี่ซ้ำนี่หมายถึงราคาซื้อมาแล้วมันเรียนได้ยังไงนี่ <laughs> โอ้ยคนเจงเรียนยังมันคือวัดละ มาครับพาดูขึ้นเทเลอร์ครับเกี่ยวต่อนะครับแต่ไม่ได้ตามไปดูนะ
เสียงเครื่องรถเบนซ์มาฟังเลย
เสียงมันเงียบไง
แมน
เสียงคือจังมันรถแก๊สรถหยังเข้ามาเปลี่ยนเออเสียงมันนิ่ม
เครื่องเบนซ์ลี
กับมาหน้ากับมาแห้งครับเลย
ไม่เห็นเขาเลยเครื่องเบนซ์
ดูครับ เกี่ยวกันแต่ว่าหางสูงไปหน่อยรถมันน้อยสูงโพด
รุ่นนี้ไม่พับพุ่มครับ ไปเลย
นี่ครับไม่พับอุ้มนะครับพอดีมีงานเกี่ยวต่ออยู่ประมาณ สิบกว่าไร่นะครับนี่ครับก็ตกถึงเย็นก็จะได้ประมาณสี่สิบพอดีนะครับ
อ่าเจ้าถิ่นครับทำยังไงก็ได้
ครับรถเจ้าถิ่นครับทำไงก็ได้เกี่ยวครับ นี่ครับมานอนรออยู่เดือนกว่าๆแล้วยังไม่ได้เกี่ยวสักไร่เลยครับนี่ครับทีมงานปากิจนะครับ
งานรถเราแกะกล่องทั้งสามคันนะ
รถปากิจแกะกล่องทั้งสามคันนี้เขามาเจ้าถิ่นครับ ซื้อสภาพไหนมาก็ได้เกี่ยวนะครับนี่ครับ
เกี่ยวไร่เท่ากันครับราคาเท่ากันเหมือนเดิม
เกี่ยวไร่เท่ากันครับนี่ครับสภาพนี้ครับเกี่ยวไร่เท่ากันนะครับนี่แกะกล่องมาก็เกี่ยวไร่เท่ากันครับ ซื้อสภาพนี้มาก็เกี่ยวไร่เท่ากันครับนี่ก็ปีนี้ก็ตกไป ปีนี้ก็ตกไปร้อยกว่าไร่แล้วครับ แต่หางมันสูงหมดนะรถมันหน่อย
หางมันเดิม
รถมันต่ำโอ้ยรถมันน้อย นี่ครับไปแล้วครับแต่ก่อนจะมีปลดหนี้นะครับ
ตัวนี้คนนี้ได้แล้ว
ตอนนี้ปลดหนี้แล้วเลยไปเอาหนี้มาเพิ่มครับเนี่ยครับ เนี่ยครับคนเขาเก่งครับเขาเล่นอะไรก็เขาไม่กลัวครับ เขาไม่กลัวที่จะเล่นครับ นี่ครับเก่าแค่ไหนเขาก็เอาอยู่ครับเนี่ย ตัวเดินแปดมิตซูล้อนำ สิบแปดครับ นี่ครับเครื่องเบนซ์นะครับเครื่องเบนซ์ร้อยห้าสิบแรงม้านะครับโบนะครับ เพิ่งเคยเจอนะครับนี่ครับ ประมาณนี้นะครับ ก็มันๆนะครับมันๆโชคดีนะครับ ทีมงานสอเสือรุ่งเรืองกิจนะครับ นี่ครับ นี่ครับทีมงานสอเสือครับสอเสือรุ่งเรืองกิจนะครับ
จัดเลย จัดเลย
ก็ เจอกันคลิปหน้าครับฝากติดตามฝากไลค์ฝากแชร์ด้วยนะครับทางช่องยุ้ยขับรถไถซิ่งนะครับ โด่งรถเกี่ยวข้าว Thailand นะครับนี่ครับแจ๋ว สุดจัดครับ ครับ กดไลค์กดแชร์ครับเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ